ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
โอ้
สวัสดีนะฮะ
ครับ
ฮะ
ก็
ผม
วันนี้มาสามคนเช่นเดิมเพราะว่าเพชรเพชรเพิ่งลงเครื่อง
ครับ
ยังยังไม่หรอกมั้ง เหมือนจะอยู่ต่อมั้งเหมือนขออยู่ต่อมั้งเห็นทักมาคุยเมื่อเช้า
ยังไม่ อ้าว
อ่า
อยู่ต่อ
เปลี่ยนใจเออ
อ๋อติดใจอ่ะ
โอ้ถ้าทางจะติดใจญี่ปุ่น
เออ
เห็นไปเที่ยวยูนิเวอร์แซลอยู่มั้ง Final สิบหก
เออ
โดนแล้วฮะ กับชาวเน็ตวิจารณ์ bomb ไปจุกๆนะครับผมกับว่า
ครับ
อืม
ว่ากันว่าเกมไม่มีความเป็น อาร์ พี จี เลยแม้แต่นิดเดียว
อ่า
โดน review bomb
นี่ฮะ เรียบร้อย
นี่
โพพะโพพะโพโพโพพะ
คุณผมว่าเรื่องนี้นี่ทะเลาะกันเยอะเหมือนกันนะ ชาวไทยก็ใช่ว่าจะไม่ไม่ถกเถียงกันนะ
อืม
อ่า
โอ้นะ
ผมอยากให้ดู user นี้
ครับ
ผมชอบมาก
ทำไมฮะ
คุณดู Final Fantasy สิบหกกดไปศูนย์
อันนี้ อันนี้คือเขารีวิวใช่ไหม แต่เลสฟอร์ให้สิบเลยเหรอ
ใช่ Red for พี่เขากดไปสิบเอาเรื่องยิบแฝงเลย
เออ
เออนะฮะ Hi-Fi Rush กดไปสิบ
ไฮไฟรักให้สิบ
เอ
โอ้โหแล้วว่า
อ
ดาวน์อาร์ให้หนึ่งของจริงคนนี้
ของจริงว่ะ
ของจริงของจริงของจริง
นี่อันนี้ไม่รู้เกมอะไร
เออ
อ่า Plague Tale เฮ้ยโอเค
อ่า
เฮ้ย
อ่า
Sonic ให้สิบ
โซนิกฟอนทีให้สิบเลยว่ะ
ให้สิบ
Last of Us ภาคสองกดไปสอง
ให้สอง
เออ
เอาเรื่องว่ะ user นี้เอ อ
Elden Ring Elden Ring
มีแต่ศูนย์กับสิบส่วนใหญ่
ครับผม
เออ
Elden Ring ให้สิบ
เออ
ครับ
ก็พออ่า
ก็ก็ก็ดีนะครับ เป็นอะไรที่ไม่มีตรงกลางดี
ดี
แต่เขาไม่ใช่ชาวอเมริกาหรืออังกฤษป่ะเมื่อกี้
เออ
ไม่เหมือนจะ
ภาษาดูไม่ใช่
ดูเป็นเอสปันยอลหรืออะไร
เออเออ
อืม
ส่งๆนั้นอ่ะ
ดูเป็นทรงนั้นอะ
อันนี้ก็เป็น
ดูเด่นดีว่ะ
อ่าต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน user หนึ่งที่ไปถล่ม review bomb
ครับผม
แล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจ
ครับ
เออ
ดูเขามีตัวตนชัดเจน
อืม
ครับผม
เออ
เออ ก็จริงๆมันมีคอมเมนต์ยาวๆด้วยนะ
เออ
อยากอ่านอันนี้ให้หมดเลยโอ้โหแต่สามบรรทัดเนี่ย
อ่า แชทวันนี้วิ่งไว
อ่ะ
อ่า มีคนพิมพ์มาบอกว่า แล้วอะไรคือ อาร์ พี จี ก่อน เชดประโยคสั้นๆ ประโยคนี้มันน่ากลัวมากนะมัน
อาร์ พีจีนี่ย่อมาจากอะไรนะ
role playing game
role playing game
อ่า
เราเล่นเป็นตัวละครตัวอื่นอ่ะ
อาร์ พี จีอ่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็คือเราก็โลเป็นพระเอกไงเป็นคลายฟ์ไง
ครับ
อ่า
คลายฟ์ลอสฟิล
คือ ใช่ใช่แล้วก็แล้วโลนั้นอะสามารถทำให้เรารู้สึกได้ว่าเราอินเข้าไปในบทบาทของเราหรือเปล่า
ครับ
อืม
เข้าไปแล้วเอ้ยเราไปมีบทตรงนั้นตรงนี้ต่อให้บังคับตัวเดียวแล้วถ้าเกิดเพื่อนเราอะทำให้เรารู้สึกว่าเราเหมือนอยู่ในตี้ได้อะมันก็ยังโอเคนะ
ใช่ คือผม บางเกมผมเล่นแล้วผมเหมือนเหมือนติดวิญญาณนั้นออกมาตลอดทุกวันนี้กูเล่นกอลัมน์ไปทีเดียวสองทีช่อง
ยังไง
R
แชทแม่งก็เล่นกูตลอด
อาร์ พี จี
อาร์ พี จี กูเหมือนโลตลอดเวลาตอนเนี้ยมึงคิดดูดิเห็นไหมเล่นแล้วกูติดอยู่อย่างเงี้ยมันออกมาไม่ได้สักทีอ่ะ
ออกไม่ได้เลย ออกไม่ได้เลย
เออ
คือคนคนผูกขาดมึงไว้แล้ว
จะ จะให้กูเป็นกอลัมน์อย่างเดียวเลย
เออ ต่อให้ไม่แตะ Final Fantasy ก็เป็นกอลัมน์
เออกูก็ไม่ใช่เป็นไกด์เลสฟิลอยู่ดีเออแบบลอสฟิลอยู่ดีกูก็เป็นกอลัมน์อยู่ดี
เออโอเค ได้ ครับผม
ภาคนี้ดูเขาฉีกสุดแล้วนะ Final สิบหกเพราะว่า
จริง จริง
Final สิบห้าเนี่ย เผื่อใครลืม
ก็ฉีกเหมือนกัน
มันมันฉีกก็จริงแต่มันมีไอ้บางอย่างที่ผมใส่เขาใส่เข้าไปคือจะคุณจำได้ไหม wet mode
อืม
เปียก
wet รอ
อ๋อ
รอรอรอ
รอ
เออ
เพราะผมผมจำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ไม่เยอะไง
โหมด
ครับ
ผมก็แบบ
เปียก
<laughs> ผมจะเปียกทำไมวะ ทำให้ซากุระกับซึนาเดะชุดขาดให้หน่อยครับ
โอ้ย
มันมันไม่ได้หรือเปล่า
<laughs>
โอเคประมาณนี้แล้วกัน
อัน มันไม่มันไม่น่าใช่
เรา
ครับผม
มันไม่น่าใช่เกมนารูโตะละดูทรง
เราก็มุ่งเกิน
เออ
ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับไม่แน่
แต่ถ้าชุดขาดอ่ะถ้าชุดมันขาดอ่ะ
อืม
ครับ
ไปซื้อใหม่ที่ Uniqlo
เฮ้ย
เอ้ย
เพราะว่า Uniqlo อ่ะ
เอ้ยโยนเข้าเนียนๆว่ะเฮ้ย
เฮ้ยมันมันมันต้องช่วงสาม
มีชุดนารูโตะ
ต้นต้นช่วงสาม
งั้นไปช่วงสามแล้ว
ครับ
ครับผม
อ่ะต้นช่วงสามแล้วต้น
เอาละ
เอา
ถ้าชุดขาดนะครับ
ช่วงสามแล้ว ครับ
ก็ไม่ยากไปที่ Uniqlo ครับเรามี
อ่า
ครับ
เสื้อนารูโตะฉลองครบรอบยี่สิบปีโค
เสื้อ Uniqlo ยู ที นารูโตะยี่สิบปี
ถูกต้องฮะ
เอ้ย
ครับผ
บอกเลยว่า
ม
สำหรับใครที่ตามหาเสื้อนารูโตะแบบเก๋ๆ
อ่า
ราคาไม่แรง
ครับ
หกลายหกสีไม่ซ้ำ
ตัวละห้าร้อยเก้าสิบบาท
ครับ
อ่า
ซื้อได้ทั้งออนไลน์
ครับ
อ่า
แล้วก็ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับวันนี้
อ่า
จำหน่ายเป็นวันแรกนะครับสำหรับเสื้อนารูโตะแบบนี้สุด
ครับ
อ่า
อืม
เท่ถึงแม้ตัวผมจะใส่แล้วไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แต่ทุกคนเอาไปใส่เท่กว่าผมใส่แน่นอน
อ่าโอเค
ครับ
ปกติผมก็ดูไม่ค่อยดีแต่ใส่เสื้อของ
นะฮะ
Uniqlo ปุ๊บดูดีปั๊บ
นะครับผมโอเค
มึงช่วยกูพูดบ้างดิ
<laughs> ไม่
มึงมึงอยากขำอย่างเดียว
ไม่ไม่ มันไม่มันมันเหมือนมันรอดูว่ามึงจะไปได้สักแบบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
มึงก็ช่วยเติมให้กูได้หยุด
เออเหมือนมันรอดูเออมึงจะไปยัง
อ่า
มึงไม่ช่วยเลยโคตรเหี้ยเลยคือมึงนั่งเงียบๆอ่ะ
ไงต่อวะเออ
กูชอบอ่ะ
โอเค โอเคนะครับสี
กูชอบอ่ะ
ที่พี่โดนใส่อยู่นี่เป็นตัวสีดำนะครับ
สีดำ
เออ
ลายแสงอุษานั่นเองนะครับ
สีแดงไม่บ้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออแล้วอย่างเงี้ย
เห็นนะ เห็นนะ
เออแล้วอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ยแล้วพอช่วยพอช่วยก็เป็นอย่างเงี้ย
เห็นนะ เออ
อันนี้นี่คือเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรดีวะเป็นปมปมด้อยเอ้ยไม่ปมด้อยเรียกว่าเป็นปมด่างชีวิต
ทำไมอ่ะ
เราจะจะ
คือคือคืออย่างนี้ต้องอธิบายก่อนนะครับคุณผู้ชมดราก้อนบอล Z เนี่ยมันถูกปูมาดีมากในยุคตอนที่มันเป็นแปดบิตกับสิบหกบิต
เออ
อ่า
เออไม่ว่าจะเป็นทั้งเป็นภาคเกมการ์ดที่เป็นกึ่ง อาร์ พี จี แล้วก็ภาคต่อสู้ที่ลงให้กับเครื่องซูเปอร์ฟามิคอม
ครับ
ครับ
จำได้ไหมที่ว่าต้านพลังกันนู่นนั่นเนี่ยอ่าเนี่ยเนี่ยไม่ผมไม่ได้ว่าพี่ดนนะผมเข้าใจได้นะขีดพลังยังเหมือนเดิมคือมีขีดพลังข้างบน
เออ
ขีดพลังกิหรือพลังที่เอาไว้ใช้แบบไอ้นั่นอ่ะ
กดสามเหลี่ยมรัวชอบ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 
ก็อยู่ข้างล่าง ใช่ใช่ใช่
เออ
ชอบชอบชอบ
แล้วเขาอะไปเอาเฟรมของการ์ตูนอะ
เออ
เออเอามาทำเลยก็คือแบบว่าดูแล้
ใช่
อ๋ออ่าเหมือน Mortal Kombat
วสีเสือเนี่ยจะเหมือนการ์ตูนใช่แล้วก็ส่วน
อ่า
background ข้างหลังก็เป็น polygon
เป็น ทรี ดี
เป็น ทรีดี
อ่า
แต่ตัวละครเป็น ทู ดี อ่ะเอาแบบลิขสิทธิ์มา
ใช่ ใช่ ดูฟังแล้วโอเคมาก
อ่า
ดูดีแล้วนี่
แล้วผมไม่บอกให้มีบินขึ้นด้วยพอบินขึ้นปุ๊บตัวที่อยู่ข้างล่างเล็กลงอ่า
ว่า อ่าเป็นมิติสามมิติ
เอ้ย
เออ
เออ
แล้วยุคเพย์หนึ่งเอ้ยก็ดูดีนี่
ดูด
ไม่ไม่แต่แล้วแล้วก็จะขยี้ให้ฟังว่า
ิ
ครับ
สามารถกดสูตรเดิมอ่ะ เอ่อบนไอ้บนสามเหลี่ยมลงกากบาทซ้ายสี่เหลี่ยมและเอ่อขวาวงกลมและ แอล อาร์ มั้งแล้วก็จะ
อืม
unlock ได้อีกกี่ตัวไม่รู้จาก Battle ยี่สิบสอง จะเพิ่มตัวขึ้นไปอีก
ตัวโคตรเยอะ
แล้วก็จะเป็นภาพตัวละครที่เข้ามาจะเป็นภาพวิดีโอการ์ตูนด้วยเว้ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
เออโคตรดีเลยดูดีชิบหายเลยใช่ปะ
อ่า
เชี่ยสุดๆกูบอกเลย
มันแย่ยังไงพี่ผมเล่นก็สนุกดีนี่
คืออย่างแรกเวลาปล่อยพลังกันงี้คือแบบถ้าไม่ตายมันน่ะลูกคือมึงเข้าใจไหมดราก้อนบอลน่ะแล้วแล้ว
พี่มีแผ่นพี่มีแผ่น
มีที่กูมีแผ่นแท้ญี่ปุ่นด้วยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
เจอกันใน membership ไหมเจอกันใน membership ไหม
ได้ได้ไม่นะแต่จะบอกว่าปกอะปกอะปกอะอันนี้มันปกอเมริกา
เออ อันนี้โปรเมกา
อ๋อไม่เคยเห็นเลย
ปกญี่ปกปกญี่ปุ่นจะเป็นอีกปกหนึ่งประเด็น
ไม่รู้ตอนที่ผมซื้อปกมันไม่รู้ว่าของจริงของปลอม
เออ
คือประเด็นประเด็นคืองี้
<laughs> ผมซื้อเป็นซองอะพี่
เออเข้าใจปลอม
กูกูไม่ไม่เอ้ยเดี๋ยว
ปลอมไอเวน
ไม่ประเด็นกูคืองี้อันเนี้ยที่กูแค้นเพราะว่าแม่เขาซื้อของแท้ไงเพราะตอนนั้นน่ะ
เออ เออ
เออแผ่นน่ะมันยังเอาพูดตรงๆเลยคุณผู้ชมมันยังแปลงไม่ได้
ครับ
มันต้องซื้อแผ่นแท้มาเล่น
ครับผม ครับ
อืม
แล้วผมก็แบบโอ้โหใจจดใจจ่อดราก้อนบอลแซดภาคนี้แม่งต้องแบบ
รอเล่น
โอ้โห มึงเข้าใจป่ะดราก้อนบอลในภาคซูเปอร์ฟามิคอมนะเวลาจะปล่อยต้านกันนะมึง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 บินไปทางนู้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูบินไปทางนี้อ่ะนัดกันเสร็จชาร์จพลังก่อน
อ่า อ่า
เออ
ชาร์จให้เต็มเลยมึงกดมามึงกดมา
อ่า
โอ้โหคือเสียงภาพน่ะ
อ่าอ่า
ตีแม่งชาร์จพลังแบบแล้วก็เก่งพลังอือแล้วยิง
อันนั้นคือแฟมิคอมอันนั้นคือซูเปอร์
โอ้ ซูเปอร์ฟามิคอม
อ่า
แล้วตูมแล้วพลังแม่งแม่งโอ้โหเสียงแม่งมาแบบโอ้โหแล้วไอ้ฝั่งกูกูต้องรอแล้วตัดเข้าซีนกูเมื่อไหร่ตัดเข้าซีนกูเมื่อไหร่
อ่า อ่า
ตุยกดท่าคืนตุยแล้วก็แบ่งกดแล้วก็ค่อยต้านพลังโตกันตูมแม่งปั๊มกันแบบ
อ่าแล้ววันนั้นปั๊มปุ่ม
ไอ้ปั๊มกันแตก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 
เอาง่ายๆคือมันจัดๆมี
โอ้โห
trailer ให้ดู
ลง Exclusive พี
เอ้ย
เอส พี นะทุกคน
นี่ดู trailer
ใช่ฮะนี่ นี่การต่อสู้ยังไม่จบเออนี่ดราก้อนบอลอีโวลูชั่น
Dragon Ball Evolution
Battle
Battle
นี่ดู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 โอ้โหโอ้โห
โอ้โหดูพลัง นี่โอชาโทชานี
ไอ้
อ่ะ
่
ยา
อย่างน้อยๆมึงก็ต่อยกันไวกว่า
เฮ้ยแต่เกมมันดูไวนะ
ใช่อย่างน้อยๆมึงก็ต่อสู้กันไวกว่าไอ้
เออ
เออ
Battle ซิไอ้นั่นน่ะ
ยี่สิบสองอ่ะ
อัลเตอร์ Ultimate Battle ที่สองกูอ่ะ
เออ
เออ
นี่ดูตัว
เน่
นี่แล้วก็
ละครครับ
โก
โก
character
คู
คู
โกคู
เออบู
บลูม
บลูมา
มา
า โลจิพุทธเต่า
โลชิโลชิก็คือพุทธเต่าพิโคโร
พิโกโร
เออ
แล้วก็เนื้อเรื่องอันสุดเข้มข้นเร้าใจ
นี่แล้วก็ เออ
เน่
นี่
นี่
ราวัน
รอบวันอ่าแล้วก็มีแกลลอรี่
โอ้ยแล้วก็มีมีเซนรูปภาพให้ดูด้วย
ยังจะเธอเรื่องมีนะมีจะเธอเรื่องมี
เฮ้ โอ้โหมีมีภาพเบื้องหลังพี่
เออการถ่ายทำ
โอ้
storyboard
เป็นไง
storyboard
exclusive
เจ็บช้ำ
exclusive
เชี่ย
ต้องซื้อเกมนี้มาดูเรื่องราวแล้ว
โอ้โห มึงเจ็บช้ำ เอาโอ้ยขับขับรถชนด้วยวะเฮ้ยมันเท่วะ
เฮ้ยมีรถเอารถชนด้วยเหรอ
เอ้ยมียิงเลเซอร์ด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้โหมีทุบอะไรกันขนาดนั้นอ่ะอ๋อนี่นี่นี่ลงหม้อลงหม้อ
มีเลย เฮ้ยมีลงหม้อด้วย
เออมีลงหม้อต้องกักไอ้นี่ลงหม้อไง
อืม
ที่เกมมันน่าเล่นอยู่นะ
นี่ นี่ขึ้นเตาเอ
พลังขึ้นเอา
้
ดูแรงนะดูแรง
ยอย่างน้อยลูกดังก็ลูกพลังก็แรงกว่าอย่างเห็น
อ๋อนี่ครับผมก็คือขายขายเมื่อสิบเก้ามีนาที่ผ่านมา
อ่า ครับ
ไม่ใช่